นี้ครับสทเอกชัยครับทีมงานสทเอกชัย
ท่านที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆที่ผมภาคผมใหญ่ผมขอร้องนะผมขอร้องกันละกันขอร้องขอความนาว่าท่านอย่าสูบบุหรี่นะครับนะขอร้องด้วยกันละกันนะแต่ท่านสูบที่อื่นมาแล้วเข้ามาได้ฮะเราอนุญาตนะครับ
ครับ
มึงมีบ้องไหมล่ะกัญชา
ดูที่ว่าพรนทีนั้น ครับเมื่อวานไปพายที่จังหวัดนครนายกครับได้รองแชมป์
ครับ
วันนี้ตีด่วนมาที่สนามอำเภอบางหัวหน้าพายไปแล้วยังไม่เคยแพ้ใคร
ถูกต้อง
เจอกับสาวสวยจุฑาทิพย์ อ๋อแพ้ตีไปแล้วนะ ใช่พรนทีแพ้ไปเที่ยวนึงใช่ แพ้เพชรพิมานไปหนึ่งเที่ยว
นิ่งแล้ว แดงยังยกผาอยู่ครับ ยัง
เอาแพ้ครับ
ปล่อยไม่ได้
ยกเลิกไว้ก่อน
ครับแล้วก็นครลิงเพชรพิมานขึ้นไปด้วยครับนครลิงเพชรพิมาน สิงห์ลำพอง กับเพชรจำนงครับขึ้นไปด้วยครับ
ผมจะกล่าวถึงคู่ต่อไปไม่เกี่ยวกับคู่นี้ครับ ระหว่างคู่นครลิงสองกับเพชรพิมาน ไอเรือคู่นี้เราแฟนผู้ชมอย่าหนีครับคอยดูเรือคู่นี้ครับ ไส้แตกไส้แตกแน่ครับ คู่ไฮไลท์ในสนามครับ บรรดาแฟน FC แฟนเรือยาวที่อยู่ทางบ้าน จับหน้าจอโทรศัพท์ของท่านให้ดีคู่ต่อไปครับไม่ใช่คู่นี้ครับระหว่างนครริงกับเพชรพิมาน
ออกมาแล้
ออกมาลักษณะแบบนี้
ว
ทีมงานสาวสวยจุฑาทิพย์สองก็บอกว่าไม่อาจจะหารสู้ได้ในนามพรนทีเพราะว่าเป็นเรืออำเภอบางกระทุ่มด้วยกันน่าจะรู้ใจ ค่อยๆประคับประคองมาดึงยาวสาวกระชากสาวสวยจุฑาทิพย์ครับอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินพรนทีสอบตหนึ่งร่องน้ำแดงก็ค่อยๆประคับประคองพายตามมาเรื่อยๆปล่อยให้สาวสวยจุฑาทิพย์พายสอดมาแล้วจ้า
เอาละดูที่ว่าในนามของพรนาทีก็ยังกดปีขยี้กันมาสาวสวยจุฑาทิพย์สองก็ไม่แน่ไม่นอนแล้วพรนาทีไม่เปล่อยโอกาสให้สาวสวยจุฑาทิพย์ได้รอยหน้ารอยตาไปแล้วปัดแม่ประยุทธ์ดูที่ว่าในนามของ
ไม่แซงไม่ได้เลยได้
พรนาทีเท่าไหนเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำแดงพรนทีไปเลยชนะ
เข้าไม่ได้
แหมไอ้สาวสวยจุฑาทิพย์ในหัวมันก็ลูกชายเราเองนะสิ
โอ้โห
เราก็นึกว่าใครไปพาย
ไม่น่าลุ้น
พายนะลูกชายสอท่อเอกส่วนในหัวนะลูกชายผมเองครับ
ใครชนะ
เข้ามาดูคู่ต่อไป